เนี่ยเวลาทำงานนะก็ต้องหน้าให้มันยิ้มกว่านี้หน่อย เดี๋ยวลูกค้ามาเห็นเนี่ยเขาก็จะแบบว่าทำหน้าแบบนี้ลูกค้าเขาจะมีความสุขไหมเขาจะโอเคไหมทำอย่างเงี้ย เอาคีบเข้าไป นี่เรียงให้มันดีๆ เห็นไหมมันมีช่องว่างอีกเนี่ยเห็นไหม เรียงใหม่ ปลาอีกปลาล้นกล่องออกมาแล้ว เรียงให้เป็นระเบียบหน่อย จัดใหม่เลยทำใหม่
ค่ะค่ะเดี๋ยวหนูลองจัดใหม่ดูนะคะ
เออ เดี๋ยวพี่กลับมาดูนะ ทำให้มันเรียบร้อยให้มันดีๆนะเข้าใจไหม
ค่ะ โคตรรำคาญพี่แอมเลยว่ะ นั่นก็ไม่ดีแต่นี่ก็ไม่เอา จู้จี้จุกจิกทุกเรื่องจริงเลย วันนี้จะใส่หน้าวาซาบิให้ล้นๆแบบนี้เลย รอบนี้แหละเผ็ดแน่นอนสะใจเว้ย พี่แอมคะ นี่ค่ะ ซูชิแซลมอนมาใหม่ค่ะ ปรับสูตรมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ
ขอบใจจ้ะ
อืม ไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอคะ
ก็อร่อยดีนะ ปรับมาแล้วก็โอเคนะเนี่ย อืม ใช้ได้เลยแหละ
อะอะอร่อยเหรอคะ
อืมอร่อยนะ อร่อยเลยแหละ โอเคเลยวันเนี้ยใช้ได้ ลองกินดูสิ
นี่มันวาซาบิชัดๆ
เผ็ดใช่ไหมล่ะ จริงๆแล้วอ่ะพี่แอมก็รู้สึกเหมือนกัน แต่พี่อ่ะพยายามไม่แสดงออก เพราะพี่ก็รู้สึกว่าบางทีอ่ะพี่อาจจะจู้จี้มากเกินไป แต่ถ้าเกิดว่าไม่พอใจอะไรอ่ะ ก็คุยกันตรงๆได้นะ ไม่ต้องมาใส่วาซาบิขนาดเนี้ยหรอก
ขอโทษนะคะพี่แอม ต่อไปหนูจะพูดตรงๆ หนูไม่แกล้งแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ดีแล้วจะได้คุยกันดีๆ มีอะไรก็บอกพี่ พี่พร้อมที่จะรับฟังทุกอย่างเนาะสมมติพี่ทำอะไรเกินไปอย่างเงี้ยก็จริงๆคือคุยกันได้หมดถูกไหมคะเราก็อยู่กันมาตั้งนานทีหลังอย่าทำแบบนี้นะคะ นะ อืมอันนี้ก็ดีอ่ะเรียงกันอู้โอเค อันนี้เรียงเข้ามานะอันนี้เราก็จะเรียงเรียงเข้าไปข้างในเนาะโอเคนะลูกอืมเยี่ยมมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม